สระบุรีล้างรถที่ไหน นี่เลยครับ Cat Car Wash วิหารแดงสระบุรี มีทั้งหมด 3 ล็อก 5 ระบบ ล็อกแรกเราจะมีทั้งหมด 4 ระบบ ฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลมนะครับ แล้วก็น้ำประปา ล็อกที่ 2 จะพิเศษหน่อยนะครับ อันนี้ล็อกกลางจะมี 4 ระบบเหมือนกัน เหมือนกันที่พูดมาเลย แต่จะเพิ่มพ่นยางดำขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ล็อกที่ 3 ก็จะเหมือนล็อกแรกนะครับ มี 4 ระบบ แต่ที่พิเศษของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ มาแต่รถนะครับ ไม่ต้องเตรียมผ้า ไม่ต้องเตรียมน้ำยาอะไรมาเลย เราจะมีผ้าเช็ดแห้งให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผืนเล็ก ผืนใหญ่ ฟองน้ำนะครับ มีให้ทุกแบบไม้มีครบหมดทุกอย่างครับ มาแต่ตัวอย่างเดียว เริ่มต้นนะครับ หยอดแค่ 1 บาท คุณสามารถล้างได้เลย เครื่องทำงานได้ นี่ครับ สายฉีดน้ำปืนฉีดน้ำจะอยู่ข้างๆ แล้วก็สายของเรานะครับ คือสายที่มีแขนเหวี่ยงไฮดรอลิกจากข้างบนนะครับ ข้อดีของสายแบบนี้ก็คือ เราสามารถเดินได้รอบคันเลยนะครับ หัวมันจะหมุนตามได้รอบคันเลยเห็นไหมครับ มันจะสะดวกโดยที่สายจะไม่ไปพันไปเกี่ยวกับล้อรถเรา ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะไปพันไปเกี่ยวกับล้อเราไหมล้างเสร็จนะครับ เราก็แค่เสียบกลับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับผม และนี่ก็คือ Cat Car Wash สาขาวิหารแดงสระบุรีนะครับ อย่าลืมแวะมาใช้งานกันด้วยนะครับผม